อยากรวยต้องรู้ ทำไมต้องลงทุน
ความหมายของการลงทุน คือเราลงเงินไปในสินทรัพย์เพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคต
การลงทุนแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ การลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เช่น ที่ดิน บ้าน ทองคำ เพชร พระเครื่อง หรือของสะสมอื่นๆ หรือจะเป็นการทำธุรกิจจริงก็ได้นะ เช่น เปิดร้านอาหารหรือเปิดบริษัทเนี่ย อันเนี้ยก็ใช่
อีกประเภทก็คือ การลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน เช่น เงินฝาก สลากออมทรัพย์ พันธบัตรรัฐบาล หุ้น หุ้นกู้ กองทุนรวม เป็นต้น
อ้าว พี่เอ เงินฝากเนี่ยเป็นการลงทุนเหรอ ไม่ใช่การออมเงินเหรอ
ก็ความหมายของการลงทุนน่ะ คือเราลงเงินไปในสินทรัพย์เพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคต แล้วการฝากเงินเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยใช่ไหมก็สอดคล้องกับความหมายของการลงทุนไง เงินฝากก็เลยเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเก็บเงิน แล้วก็แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการเก็บเงินนั้นน่ะ คราวนี้ก็จะมีอีก2คำที่เกี่ยวข้อง คือการออมกับการลงทุน โดยการออมเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเงินต้น ส่วนการลงทุนมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มเงินต้น สรุป เงินฝากเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการลงทุนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราดูตามคำนิยามของการลงทุนหรือตามทฤษฎี และเงินฝากก็จะเรียกว่าเป็นการออมก็ได้ ถ้าเราพูดถึงวัตถุประสงค์ในการเก็บเงิน แต่ส่วนมากในชีวิตจริง เรามักจะนึกถึงการฝากเงินว่าเป็นการออมเงินมากกว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นการออมจะมีความเสี่ยงต่ำ คือมีโอกาสต่ำมากที่เงินต้นจะสูญหาย แล้วก็มีสภาพคล่องสูง หมายถึงสามารถนำเงินมาใช้ได้ทันทีเมื่อต้องการ
เช่น การหยอดกระปุก การฝากเงิน หรือการซื้อสลากออมทรัพย์ใช่ปะ
ใช่ แต่สลากออมทรัพย์เนี่ยมีระยะเวลาถือครองขั้นต่ำด้วยนะ บางประเภท 3 เดือน บางประเภท 6 เดือน ถ้าถือไม่ครบกำหนด เราต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วย ต้องอ่านเงื่อนไขให้ดี
เนี่ยเพื่อนๆ สลากใบเนี้ยเราอ่ะได้รางวัลมา อายุของสลากเนี่ยก็3ปี พอครบกำหนดแล้วเนี่ยเราก็เลยไปขึ้นเงินมา มีอยู่1หน่วย หน่วยละ500บาท ได้ดอกเบี้ยเนี่ยหน่วยละ3บาท รวมแล้วเนี่ยเราก็เลยได้เงินมาทั้งหมด503บาท ส่วนตัวเรานะ คิดว่าสลากออมทรัพย์เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ เพราะว่าตรวจมา36งวดแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกเลยสักงวดนึงอะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบการลุ้นเสี่ยงโชค สลากออมทรัพย์เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นะ มันก็เหมือนกับที่เราซื้อลอตเตอรี่ได้ลุ้นไปด้วยนี่แหละ แต่สลากออมทรัพย์เนี่ยเงินต้นไม่หายแถมได้ดอกเบี้ยด้วยนะ
ส่วนการลงทุนน่ะ เราจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงกว่าการออม แต่ก็มีโอกาสขาดทุนได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นเราต้องหาความรู้ ศึกษาข้อมูล ทำความเข้าใจโอกาสและความเสี่ยงต่างๆ ของสินทรัพย์แต่ละประเภทก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง
แล้วถ้าเราไม่ลงทุนเลยได้ไหมอ่ะ เพราะว่าต้องศึกษานู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยดูวุ่นวายอ่ะ
ได้สิ เงินเราเนอะ ถ้าเราทำงานหาเงินได้เยอะ มีเงินเก็บพอกับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ แล้วก็สามารถเก็บเงินเกษียณได้ ก็โอเคแล้วไง รู้ปะก่อนปี 40 น่ะ ดอกเบี้ยเงินฝากประจำมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เราไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้ แค่ทำงานเก็บเงินฝากธนาคารอย่างเดียวก็พอละ
แต่ตอนเนี้ยดอกเบี้ยเงินฝากประจำเนี่ยประมาณ 2%ต่อปีเอง แล้วเงินเฟ้ออ่ะประมาณปีละ 3%ได้ดอกเบี้ยมาเนี่ยก็โดนเงินเฟ้อกินหมด เฮ้อ
นั่นไง ดอกเบี้ยเงินฝากอ่ะมันเอาชนะเงินเฟ้อไม่ได้ เลยไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นสำหรับพี่อ่ะถ้าเราลงทุนในสินทรัพย์ที่เอาชนะเงินเฟ้อได้อ่ะเหมือนเราทำงานหาเงินใช่ปะแล้วเงินที่ได้อ่ะมันก็ช่วยเราหาเงินให้เราอีกทีนึง เราก็เหนื่อยน้อยลง พี่เลยยอมศึกษาเรื่องการลงทุนดีกว่า แล้วเพื่อนๆอ่ะ เห็นด้วยไหม คอมเมนต์บอกกันได้นะ
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ